ถามเรื่องงานเพลงก่อนบอกว่าอุบไว้เออเป็นยังตอนเริ่มตัดสินใจยังว่าจะออกเมื่อไหร่ยังไง
ผลงานเพลง ตอนนี้
โอ้ยังไม่ได้ตัดสินใจเลยครับกำลังกลับต้องเดี๋ยวกลับไปทำต่อครับผมตอนนี้ก็ทำตลอดเลยครับผม
ตอนนี้แต่งได้กี่เปอร์เซ็นต์แต่งได้
กี่เปอร์เซ็นต์
ต่อแต่งได้เยอะมากแล้วครับแต่ว่าเราจะเลือกเพลงที่ปล่อยมันก็อย่างเพลงเมื่อกี้ก็ไม่ใช่เพลงที่จะปล่อยนะครับเป็นเพลงที่แบบเล่นแบบ เล่น เพื่อ เล่นเพื่ออยากเล่นอะไรใหม่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แนวเพลงที่ต้องการจะปล่อยคือยังไงคะอยากให้มันโดนใจคนฟังหรือ
ใช่ด้วยครับผมแล้วก็อยากจะให้มันเป็นตัวของเราเองในแบบที่ ซ่าขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยังไงคะมันต่างจากอัลบั้มแรก
ไม่ได้แบบ อัลบั้มแรกอัลบั้มสองมันจะค่อนข้างพูดอะไรที่แบบอยากจะพูดเต็มที่ฮะอันนี้ก็อยากจะพูดเหมือนกันแต่มันในอีกมุมหนึ่งแล้วก็ดูมีความเป็น จิโก้ขึ้นหน่อยอะไรอย่างนั้นนะฮะ
เหมือนปรับให้มันฟังง่ายและตลาดมากขึ้นไหมคะ
ความจริงแล้วผมก็ชอบอะไรที่มันฟังง่ายอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าอยากจะทำให้มันคนก็คงใช่แหละครับ อยากทำให้มันเพราะขึ้นอ่ะให้มันรู้สึกว่าอยากจะกด playback มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตั้งใจไว้ว่าจะปล่อยไว้เมื่อไหร่คะ
ตั้งใจว่าจะปล่อยยังไม่ได้ตั้งใจเลยครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรมันจะเป็นยังไงครับผมเราก็ทำเก็บไว้ตอนนี้ก็เป็นช่วงเราทำงานสร้างงานของเราครับผม
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะประมาณ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเหรอครับผม อัดไปแบบประมาณ6เพลงแล้วครับแต่ว่ากำลังณบัดตอนนี้กำลังอัดร้องเพลงที่2อยู่ครับ
ถึงงานละคร
ละคร
ละครก็ยังไม่เปิดกล้องครับผมเลือดตัดเลือดครับผมแต่เดี๋ยวก็จะเปิดแล้วครับ
อันนี้รู้ยังเขาจะเล่นกับใคร
รู้แล้วครับผมรู้ว่าเล่นคู่กับผู้ชายคนไหนฮะแต่ว่าผู้หญิงยังไม่รู้ครับผู้หญิงยังไม่กล้าบอกผมยังไม่แน่ใจครับผมไม่รู้ว่าทางนั้นให้บอกได้หรือยังแต่ว่าเล่นกับคุณกันกันตถาวรแน่ๆครับ
เห็นบอกว่ามีการฟิตหุ่นฟิตร่างกาย
คงไม่ใช่เรื่องการฟิตหุ่นครับคงเป็นเรื่องของการฟิตร่างกายให้พร้อมจะเข้าฉากหนักๆได้ครับผม
แปลว่ามีฉากบูเยอะ
ใช่ครับเป็นละครบู๊เลยครับ ตุ้มตามระเบิดเถิดเทิง
แต่ว่าผู้หญิงยัง
ยังไม่แน่ใจครับผมยังไม่รู้ว่าบอกไปเดี๋ยวเกิดทางโพลิพัสยังไม่ให้บอกผมไม่แน่ใจครับเดี๋ยวต้องสอบถามเขาอีกทีนึงว่าเป็นยังไงบ้างครับ
แล้วเรื่องงานแล้วหนังนะคะ
หนังก็ถ่ายอยู่ครับอันนี้บอกอะไรไม่ได้เลยครับ
จริงเหรอความลับเลย
ก็เหมือนเดิมใช่ครับเป็นความลับครับผมเจอพี่ๆนักข่าวหลายทีแล้วผมก็อยากจะบอกมากแต่ว่าก็เล่าอะไรไม่ได้เลยครับผม
คือมันแบบถ้าเซอร์ไพรส์เลยใช่ไหมคะหนังเนี่ย
ใช่ครับน่าจะเซอร์ไพรส์นะครับน่าจะเป็นฟอร์มหนังที่สนุกสนานเฮฮาครับ
เป็นอะไรที่เราไม่เคยเล่นมาก่อนนะคะ
ก็ความจริงแล้วเรื่องของบทบาทก็อาจจะมีความแตกต่างบ้างแต่ว่าหลักๆแล้วคงเป็นเรื่องของลุคหรือว่าความ อายุสิ่งที่เรากำลังเข้าไปทำครับผมได้เล่นเป็นคนเด็กๆมาตลอดตอนนี้เราก็โตขึ้นแล้วนะครับ
อย่างนี้ต้องไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมขึ้นไหม
ไม่ได้เรียนครับแต่กับละครคงได้เรียนครับผม ก็คงการแสดงคงต้องเรียนเรื่อยๆพัฒนาตัวเองเรื่อยๆครับ
ทั้งเพลงละครหนังเยอะอย่างนี้แล้วหัวใจอะคะแบ่ง
หัวใจเหมือนเดิมครับผมยังไม่ได้แบ่งอะไรเลยครับยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ
เหมือนเดิมคือ
ว่างครับ
ไม่คิดอะไรเลยหรือไม่มีสาวๆเข้ามาเลยอะ
ไม่มีครับผมช่วงนี้
แสดงว่าสนใจเรื่องงานอย่างเดียว
ก็พยายามทำงานให้มันดีที่สุดนะครับแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงของงานของเราที่จะปล่อยออกมาก็จะเป็นช่วงที่เตรียมงานสร้างงานแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยครับผม